ผีตัวบิดบิดงองอวิ่งไล่ เรื่องดังบนภูจังหวัดเลย พยานรู้เห็นมากกว่า 30 คน โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดเลย เป็นสถานที่ท่องเที่ยวภู มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งในจังหวัดเลย เรื่องราวเกิดขึ้นในเดือนธันวา ปี 50 วันนั้นเป็นวันหยุดรัฐธรรมนูญ ก็นัดหมายกับเพื่อนฝูง คุณเจไปกับเพื่อน ไปนอนกลางเต็นท์ที่ภูดังกล่าว แล้วก็ขึ้นไปดูอาทิตย์ตกกัน หลังจากที่ดูอาทิตย์ตกเสร็จแล้ว ต้องเดินเท้าราวๆ9 กิโล เพื่อกลับมาที่เต็นท์ ขากลับได้แวะซื้อโปสการ์ด ซื้อเสบียงกินกัน ราวๆ2 ทุ่มกว่า ก็เดินไปเจอนักท่องเที่ยวอีกกลุ่ม ก็จับกลุ่มรวมกัน ได้ราวๆ30 กว่าคน เดินไปเรื่อยๆ รอบข้างก็มืดๆ ฝั่งซ้ายเป็นป่าทึบ ฝั่งขวาเป็นหน้าผา โดยที่พวกเราจะต้องเดินเลียบหน้าผากลับ เนื่องจากเจ้าหน้าที่จะไม่ให้เดินลัดป่า ด้วยเหตุที่ว่าจะได้รับอันตรายจากสัตว์ป่า เดินเดินไปก็ไปเจอเจ้าหน้าที่ ขี่มอเตอร์ไซค์สวนทางออกมา เขาก็พูดว่า พวกเราเนี่ยมาเดินเป็นกรุ๊ปสุดท้ายแล้วนะ ถ้าไปเจออะไรระหว่างทาง อย่าทัก อย่าพูด อย่าคิด อย่าท้าทาย แค่คิดก็ห้าม ให้เดินหน้ากันอย่างเดียวแค่นั้น แล้วเจ้าหน้าที่ก็ขับรถผ่านไป พวกเราจึงออกเดินต่อ คุยกันกับเพื่อนลงมาเรื่อยๆ ร้องเพลง ฮัมเพลงบ้าง เดินไปสักพักได้ประมาณครึ่งทาง ตอนนั้นประมาณ4 ทุ่ม คุณเจซึ่งเดินอยู่ด้านหน้าสุด ก็พบเข้ากับผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งอยู่ทางด้านซ้าย เข้าไปในป่า ที่แปลกคือเธอนั่งอยู่เพียงลำพัง ลักษณะดูเหมือนคนปกติ ธรรมดาทุกอย่าง สวมเสื้อสีขาว หมวกไหมพรม รองเท้าผ้าใบ ผมสั้นประบ่า อายุจากหน้าตา น่าจะราวๆ30 กว่าปี ผู้หญิงในกลุ่ม ที่ไปด้วยกันก็ถามว่า เป็นตะคริวหรือเปล่า เธอคนนั้นก็แหงนหน้ายิ้มให้ ผู้หญิงที่ไปด้วยกันกำลังจะหยิบเอายามาให้เธอ จังหวะนั้น ผู้หญิงแปลกหน้าคนที่ว่า จากที่ยิ้มอยู่ก็เริ่มร้องไห้ ท่ามกลางบรรยากาศอันวังเวง ทุกคนก็สงสัยกันว่า เธอร้องไห้ทำไม พี่ผู้หญิงอีกคนหนึ่งก็ถามว่า ร้องไห้ทำไมคะ เป็นอะไร เดี๋ยวเรากลับด้วยกันก็ได้ 30 คนในกลุ่ม ที่มาด้วยกันก็ยืนล้อมให้กำลังใจเธอ เธอคนนั้นก็หยุดร้องไห้ แล้วเธอ ก็ลุกขึ้นเดินฝ่ากลุ่มของเรา ไปทางหน้าผา แต่พอถึงตรงหน้าผา ผู้หญิงเสื้อขาว เธอก็หายไปแบบไร้ร่องรอย ทุกคนอึ้ง เงียบ และขนเริ่มลุก เพื่อนที่ไปด้วยกันก็บอกว่า เฮ้ย กูว่าโดนแล้วว่ะ พูดจบเท่านั้นแหละ ทุกคนก็ออกวิ่ง ลืมหมดแฟนหรือเพื่อนที่ไปด้วยกัน เนื่องจากวิ่งแตกกระเจิดกระเจิง วิ่งไปสักพัก ก็มีคนร้องถามขึ้นว่า เฮ้ย ใครวิ่งตามมาข้างหลังวะ พอหันไป ก็พบผู้หญิงคนนั้น ในลักษณะสวมเสื้อสีขาว แต่ว่าเธอเลอะฝุ่น รวมทั้งคราบเลือด คอบิดแขนบิด แขนบิดเบี้ยวราวกับกิ่งไม้ ในมือขวาบิดบิด ถือไฟฉายส่องมา ทางกลุ่มที่ยืน ทุกคนก็ออกวิ่งกันด้วยความกลัวเตลิดเปิดเปิง ยังไม่คิดชีวิต ระหว่างวิ่ง ก็ได้ยินเสียงผู้หญิงคนนั้น วิ่งไล่ตามหลังมา พร้อมกับเสียงหัวเราะของเธอ วิ่งมาจนกระทั่ง ถึงจุดกลางเต็นท์ ซึ่งด้านหลังจะเป็นบ้านพัก ไปที่ศูนย์บริการ วิ่งมาเจ้าหน้าที่ก็ตกอกตกใจว่าไปเจอช้างป่ามาหรือไร และถามว่า เพิ่งจะมาหนแรกกันใช่ไหม แล้วที่เจอเป็นผู้หญิงผมสั้นหรือเปล่า เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเจอกันทุกปี มีเจ้าหน้าที่แก่ๆ เล่าว่าทุกหน้าผามีคนเสียชีวิตทั้งนั้น บางครั้งมีพระธุดงค์ เดินมาพบผู้หญิงคนนี้ ก็สะดุ้งวิ่งหนีไปเจอฝูงช้าง แล้วไปโดนช้างเหยียบก็มี แต่เจ้าหน้าที่ ก็ไม่ยอมเล่าให้ใครฟัง ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใคร ย้อนกลับมาที่พี่ผู้หญิง คนที่จะล้วงยาให้หญิงประหลาดนั่น ภายหลังได้กลับมาที่เต็นท์แล้ว เธอได้ยินเสียงประกาศ ให้คนไปชมดวงอาทิตย์ขึ้น ในตอนเช้ามืด แต่ว่าเธอก็ไม่สนใจ เลยนอนต่อไปครู่หนึ่ง เธอเล่าว่า เจอผู้หญิงคนนั้นนั่งคร่อม ตัวบิดเบี้ยว หันหลังให้ แต่หัวหันไปคนละทาง เธอบอกว่า พวกมึงสนุกกันมากนักใช่ไหม ที่เอาเรื่องของกูไปเล่า เธอก็กรีดลั่น แล้วหอบเอาข้าวของถุงนอน ไปนอนที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ส่วนบางคน หลังกลับบ้านไปแล้ว ก็เอามาคุยกันในวงว่า ไปเจอกับผีเบรกแดนมา ด้วยเหตุที่ว่า ผู้หญิงคนนั้นเขามีรูปร่างแขนขาบิดเบี้ยวก็ยังมาโดนอำลักษณะเดียวกันกับที่พี่ผู้หญิงในเต็นท์โดน อีกปีถัดมาก็กลับมาอีก มาเที่ยวที่เดิม ในวันที่1 กุมภาเดินถ่ายวิดีโอ แล้วแฟนผมไปเจอผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เดินผ่านมาเลยผลักผมให้หลีกทางไป ผมก็เลยหันกลับไปมองว่าใคร แต่กลับไม่เห็นมีใครสักคน และนอกจากว่ามาทักกันเพียงแค่2 คน เลยเปิดกล้องวิดีโอดู แล้วถามว่าคนไหน แล้วก็ชี้ให้ดูว่าอยู่ตรงนั้น แต่ผมกลับมองไม่เห็น เลยให้เขาลองทักพี่คะ ผู้หญิงคนนั้นก็หันมาตอบ ได้ยินแค่เสียงของเธอแต่กลับไม่มีภาพบันทึกในวิดีโอ และนี่ ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ขอบคุณสำหรับการรับฟัง